สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องหน้านะคะ ที่เราใช้ตัว Product DURRIANAR นี่เลยนะคะ DURRIANAR แล้วก็ใช้มาประมาณจะสี่เดือนแล้วนะคะ ก็สภาพผิวหน้าสำหรับ เราก็ดีขึ้นดีขึ้น สภาพก็ดีตามที่เราเคยแนะนำไปนะคะ อันนี้ก็ใช้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ก็อาจจะมีบางวันบ้างนะคะที่แบบว่า เอ่อไป ต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดูแลผิวได้ไม่เต็มที่ แต่นี่ก็ ก็สม่ำเสมอในการใช้นี่ก็ยังมีคราบสกปรกนะคะ ติดที่ใบหน้าเราเหมือนเดิมค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะมาใช้ตัว ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เป็น day cream อย่างที่บอกค่ะทุกครั้งที่เราใช้ก็จะมีการ นวดแล้วก็บำรุงผิวด้วย เวลาเราใช้ครีม ตัวนี้เราอย่าง จะใช้ปริมาณครีมที่มากหน่อย เพราะว่า จากการที่ใช้รู้เลยว่าถ้าเราใช้น้อยเกินไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ผลนัก หรือได้ผลช้าได้ผลค่ะไม่ใช่ไม่ได้ผล ได้ผลแต่ได้ผลช้า แต่พอเราใช้ปริมาณครีมที่มาก มันทำให้ผิวเราได้รับการดูแลแบบเร่งด่วนนะคะ แล้วก็ใช้อย่างสม่ำเสมอ ผิวหน้ามันก็จะมีความชุ่มชื้นค่อนข้างมากเลยอะ แล้วก็ดูมีสปริง คือน่าจะดูมีออร่า แล้วริ้วรอยก็ตื้นมากเลยค่ะ นะคะ แล้วหน้าดูใส ใสแล้วก็ตึงกระชับก็อันนี้เราก็ต้องช่วยด้วยเลยค่ะ เพราะว่าพอวัยห้าสิบกว่าเนี่ย สิ่งที่จะเห็นได้ชัดก็คือช่วงคอ นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเราก็มา นวดนวดแบบวนๆอย่างเงี้ยค่ะ วนๆตรงช่วงบริเวณหน้าผาก เพราะว่ามันจะมี ริ้วรอยย่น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 แบบนี้นะคะ เราก็วนๆวนๆแล้วก็สามารถที่จะทำอย่างนี้นะคะ เบาๆดึงขึ้นเบาๆเบาๆเบาๆอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ช่วงบริเวณนี้ ก็กดอืมก็จะมีมีการขมวดคิ้วของเรา ซึ่งเวลาในระหว่างวันเรามีการใช้ อารมณ์ความรู้สึกนะคะบางทีผ่านทางสีหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นริ้วรอยได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีกดแล้วก็ดึง ในช่วงที่เรานวดเนี่ยนะคะ ก็คือเนื้อครีมเนี่ยยังมีอยู่นะคะ มันจะไม่ทำให้หน้าเราฝืดแล้วก็เจ็บนะคะ มันก็จะทำให้ผิวเราดูลื่น แล้วก็นวดได้อย่างนุ่มนวล แล้วก็ใต้ตา ทีนี้บริเวณคิ้วมารึงแล้วนะคะ ใต้ตาเราก็อย่างนี้ค่ะ กดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงออก ก็ไปที่ขมับ ทุกอย่างก็ดึงขึ้น แล้วก็ไปจดที่ขมับ อืม ตรงนี้จะเป็นจุดที่พอเวลาที่เราเราเราเครียดหรือปวดหัวเนี่ย ถ้าเรามานวดตรงบริเวณนี้ หรือทา ยาหม่องหรือ น้ำมันเขียวหรืออะไรก็ตามมานวดจะรู้สึกผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานวดเราก็ มานวดที่บริเวณนี้ด้วยจะรู้สึกผ่อนคลาย นะคะ จากนั้นก็นี่เลยค่ะ เราก็ดึงขึ้นเหมือนเดิม ถ้าเราทำทุกวันมันสม่ำเสมอเนี่ย หน้าเราก็จะได้รับการกระตุ้นแล้วก็ได้รับการบริหารผิวหน้ามันก็จะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ มีพลัง มีกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ทำให้ความหย่อนคล้อยมันลดน้อยลง คือมันเกิดขึ้นทุกวัน เราก็ดึงกลับขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้หน้าเราไม่เป็นมากกว่าเดิม แล้วก็พอเราใช้ครีมนวด แล้วก็ช่วยฟื้นฟู มันก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นทุกวันวันละนิดวันละนิดวันละนิดค่ะ อืม นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ตบขึ้นเบาๆ เป็นการกระตุ้น อย่างที่บอกค่ะว่าต้องอยู่ที่อาหารที่ดีด้วยนะคะ อันนี้ก็อยากให้ดูสภาพผิวหน้านะคะ ก็เป็นหน้าที่เราใช้อย่างสม่ำเสมอค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ